สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ค่าใช้จ่ายเครื่องบินเจ็ตของแพรวพราว ต้องบอกเลยว่ายอดกตัญญูอีกหนึ่งคนของวงการเพลงสำหรับแพรวพราวแสงทอง ที่ล่าสุดเธอยอมเช่าเหมาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว ส่งคุณแม่วิสัยรักษาอาการป่วยหนัก ที่โรงพยาบาลธนบุรีกรุงเทพมหานคร ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพเหตุการณ์ในวังดังกล่าว พร้อมข้อความระบุว่าแม่จ๋าอดทนนะคะ เท่าไหร่หนูยอมจ่าย เงินทองหาใหม่ได้เนาะแม่ แต่แม่คนนี้หนูหาใหม่ที่ไหนไม่ได้แล้ว เราจะสู้ไปด้วยกันขอให้แม่ถึงโรงพยาบาลธนบุรีด้วยความราบรื่น และปลอดภัยตลอดการเดินทางนะคะ ฝากทีมแพทย์และภรรยาดูแลแม่หนูด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้แฟนๆ ก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ สาวแพรวพราวเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ